แล้วหลวงพ่อเป็นไงบ้างครับรถที่ หลวงพ่อจะงานนี้สวยไหมครับ
สวยมาก
สวยมากเลยนะครับและมีรับประกันมีอะไรนี่หลวงพ่อพึงพอใจไหมครับ
พอใจจ้ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆของผม วันนี้เราจะมาส่งมอบรถ Ertiga ให้กับหลวงพ่อก็จะเอางานที่ หลวงพ่ออยู่แถวไหน
สระบุรีสระบุรีจ้ะ
อยู่สระบุรีนะครับนะครับแล้วหลวงพ่อเป็นไงบ้างครับรถที่ หลวงพ่อจะงานนี้สวยไหมครับ
สวยมาก
สวยมากเลยนะครับและมีรับประกันมีอะไรนี่หลวงพ่อพึงพอใจไหมครับ
พอใจจ้ะ
พอใจนะครับโอเคงั้น
โดยโดยเฉพาะเจ้าของเต็นท์มาเองเนี่ยยกนิ้วเลย
โอเคฮะยังไงก็ขอบคุณหลวงพ่อมากหลวงพ่อรอให้พรกับ เพื่อนๆของเฮียตี๋รถสวยหน่อยครับคนดูคลิปนี้จะได้เจริญเจริญแล้วก็ได้รวยๆครับ
อ่ะรับพรกันทุกคนนะลูกนะ
นะครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลาโสยาธามณิโชติลโสยาธา เอาขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนจ้า
สาธุโอเคได้เลยครับหลวงพ่อครับขอบคุณมากครับ